สวัสดีครับ สำบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ วันนี้มาพบมาพ้อกับอ้อมคือเก่าอีกแล้ว มื้อนี้บ่าวอ้อมสิพามาเที่ยวสถานที่สวยๆ งามๆ พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้บ่าวอ้อมอยู่สถานที่บางเมืองคอง หรือว่าสยามเซ็นเตอร์อิหยังแหละ บ่าวอ้อมก็บ่จัก บ่าวอ้อมพามาเบิ่งสถานที่แห่งหนึ่งของประเทศไทยพี่น้อง ย่านคนรวยละกัน <laughs> ย่านคนรวยว่าซั่น อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าสถานที่วัยรุ่นมาหลายที่สุดพี่น้องเอ๋ย ดูนี่ อันนี้คือคานรถไฟฟ้า ข้างหน้าบ่าวอ้อมไปนี่จะเป็นสถานที่ถ่ายรูปนั่นแหละ เขาเพิ่งสร้างแล้วนี่แหละ บ่าวอ้อมก็บ่เข้าใจ น่าจะเพิ่งสร้างแล้วบ่นานนี่แหละ ไป บ่าวอ้อมสิพาย่างพาชมไปข้างหน้าเด้อ ไปเบิ่งนำกันเด้อ บ่าวอ้อมก็พากย์บ่ค่อยเก่งปานใด ก็เบิ่งชมบรรยากาศไปนำบ่าวอ้อมนี่แหละ ข้างหน้าสิเป็นห้างแบงคอกอิหยัง ป๊าด เห็นบ่พี่น้อง พู้น มุมมองท้องฟ้านะ มีตึกสวยๆ งามๆ สูงเสียดฟ้าเลย เพิ่นเฮ็ดได้จั่งใด อันนี้คือคานรถไฟฟ้าพี่น้องเอ๋ย รางรถไฟฟ้านั่นแหละ พาไปเบิ่งไป ย่างไปนี่แหละ บ่าวอ้อมก็ได้ อ้อมก็จักสิพากย์อิหยัง อันนี้บ่าวอ้อมมาพากย์เอา เพราะว่าเสียงบ่าวอ้อมบ่ค่อยชัด สถานที่นี่คือไฮไลท์เลยพี่น้อง คนมาก็ต้องจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเลย บรรยากาศดีคักเด้ ตรงป้ายอันสีฟ้านี่แหละ ส่วนมากคนจะมาถ่ายรูปหลายๆ นี่ห้างก็ได้ บ่าวอ้อมก็อ่านบ่ออก อิหยังแบงคอกบ่ หรืออิหยัง บ่าวอ้อมก็อ่านบ่ค่อยออกเด้อพี่น้องเอ๋ย ขอโทษขออภัย ป๊าด ถนนบ้านเพิ่นพี่น้องดู บรรยากาศ บ่าวอ้อมอวยกล้องให้เบิ่งพู้น ท้องฟ้า โอ้ โต สะออนบ้านเมืองเพิ่นเนาะ โอ้ ตึก โอ้ย สูงขนาดเลย กลางคืนนี่เขาจะเปิดไฟหรือบ่ บ่าวอ้อมน่าจะเปิดไฟ บ่าวอ้อมก็บ่แน่ใจ เพราะว่าเห็นยูทูบเบอร์หลาย น่าจะเปิดไฟ ยูทูบเบอร์ไปถ่ายหลายคนก็ได้ นี่ ไป ย่างไปเบิ่งไปชมข้างหน้าเลย ข้างหน้าบ่าวอ้อมจะเป็นศาลเด้อ ไผอยากมาไหว้ มากราบมาไหว้ได้เด้อ หรือว่าสายมูก็ได้ เอามาไหว้นำกันก็ได้เด้อ ไป บ่าวอ้อมมักหลายครับ สวย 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 งาม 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 มาเด้อพี่น้อง มาเบิ่ง มาเที่ยว มาชมนำกันนี่ สะออนบ้านเมืองเพิ่นเนาะ ถ้าบ่ดีอีหลีเพิ่นคงสินักท่องเที่ยวเข้ามาบ่หลายเนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่พู้น นักท่องเที่ยวหลายหลายเด้ หลายประเทศเข้ามาเที่ยวทั่วโลกแหละ ที่เข้ามาเที่ยวบ้านเพิ่น หนึ่งในนี้ก็คือบ่าวอ้อมนี่แหละ พามาเที่ยวมาชมเบิ่งเนี่ยครับ ข้างหน้าเพิ่นเฮ็ดรูปอิหยัง รูปอิหยัง อ้อมก็นึกบ่ออกมันคือรูปอิหยังพี่น้องเอ้ย เบิ่งชมนำกัน พิจารณานำกันว่ารูปอิหยังเนี่ย นี่เด้ ข้างหน้าบ่าวอ้อมจะเป็นศาล กะไผบ่นับถือกะบ่ควรลบหลู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่าวอ้อมนี่ก็นับถืออยู่ สาธุ อยู่ดีมีแฮง ให้ปังๆ เด้อ นี่ อ้อมก็ย่างวนมาถ่ายนี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็อ้อมก็สิวนลงไปข้างล่างพู้นแหล้ว ป๊าด พี่น้องเห็นหยังบ่ครับ เห็นหยังบ่พี่น้อง พุ้นน่ะ รถไฟฟ้าพี่น้องเอ๋ย สวยๆ งามๆ เพิ่นเฮ็ดได้จั่งใด ข้างล่างเป็นคนย่าง ทางเทิงเป็นรถไฟฟ้าพี่น้อง เบิ่งคักๆ เบิ่งดู ซอยบ่าวอ้อมเบิ่งแหน่ <laughs> ข้างหน้าจะเป็นสนามกีฬาแห่งชาติพี่น้อง ข้างหน้าบ่าวอ้อมพู้นแหละ เบิ่งแหน่ตึกพี่น้อง ไผว่าประเทศไทยบ่เจริญนะครับ มาเบิ่ง นี่แหละสถานที่คนมาหลายที่สุด ห้างสรรพสินค้า สยามเซ็นเตอร์ เซ็นทรัลเวิลด์ อันนี้หอการค้าหรือหอศิลป์เนี่ย บ่าวอ้อมก็บ่เข้าใจคือกัน อ้อมนึกบ่ออก ถ้าไผฮู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปแหน่เด้อพี่น้องเอ๋ย อ้อมอันนี้ก็ห้างก็บ่าวอ้อมบ่ได้เข้าดอก บ่าวอ้อมสิพาย่างวนไปอันอยู่ฝั่งนั้นพี่น้อง ฝั่งสวยๆ งามๆ นี่แหละ ให้พี่ให้น้องมาเบิ่งนำกัน บ้านเมืองเพิ่น บรรยากาศพี่น้อง โอ้ มองไปไกลๆ แหน่ บ่าวอ้อมถ่ายให้เบิ่ง ท้องฟ้า ตึก รถไฟฟ้าแล่น ป๊าด หาไสบ่ได้เลยแบบซี้ ป๊าดโธ่ รถไฟฟ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่ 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 โพู้น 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 ป๊าดทิโธ่ คานรถไฟฟ้าเพิ่นเฮ็ดอยู่เทิง ข้างล่างเพิ่นเฮ็ดเป็นที่ท่องเที่ยวพี่น้อง ทางล่างลงไปอีกเป็นถนน รถวิ่งพู้น ป๊าดโธ่ ไปๆ ไปเบิ่งไปชมข้างหน้าไปเลยครับ ย่างไปบ่าวอ้อมก็สิถ่ายลงไปพุ้นแหล้ว เพราะว่าบ่าวอ้อมถ่ายอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งหน้ายังบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ๋ย ไป ข้างหน้าบ่าวอ้อมเนี่ยก็สิเป็นจัดงานอิหยังบ่ฮู้นี่แหละ บ่าวอ้อมก็บ่เข้าใจ ไป ไปเบิ่งไปชมกัน นั่นเด้ ข้างล่างก็สิจัดงาน แล้วบ่าวอ้อมได้ยินเสียงดนตรีอยู่ แต่ว่าอ้อมบ่ได้ย่างไป น่าจะเป็นบูธอาหารหรือบูธหยังนี่แหละ บ่าวอ้อมก็บ่เข้าใจคือกันพี่น้องเอ๋ย ไป ย่างไปเบิ่งนำกันอีก ยังหลายอยู่ดอก นักท่องเที่ยวหลายหลายพวกนี้ อ้อมย่างอยู่ฝั่งนั้นเด้ ฝั่งนี้อ้อมต้องย้อนกลับมาพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าสถานที่มันใหญ่แฮง เพิ่นเฮ็ดนะ แต่ต้นข้างหน้าเป็นวงกลมนี่จักต้นอิหยัง ถ้าไผฮู้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปแหน่เด้อ บ่าวอ้อมบ่ฮู้หั้นนะ บ่รู้คือกันว่าเป็นจั่งใด อันนี้ก็ทางบ่าวอ้อมใกล้สิกลับแล้วแหละ อันนี้ก็ได้ ปาดโธ่ มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง สะออนคือบ่าวอ้อมบ่ บ่าวอ้อมสะออนเด้พู้น เบิ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดได้จั่งใดพี่น้อง ทางแยกซ้ายแยกขวานี่คือทางรถไฟฟ้าเด้พี่น้อง ปาดโธ่ สุดยอด สุดยอด สุดยอดคนครับนะ นี่ครับ รถไฟฟ้าครับพี่น้อง เบิ่งคักๆ ดู รถไฟฟ้าลอดพื้น พี่น้องเอ๋ย เบิ่งแน่พู้น บ้า คักปานหยัง <laughs> บ่าวอ้อมก็บ่เข้าใจว่าเพิ่นเฮ็ดได้จั่งใดเด้อ ก็ถ่ายให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนี่แหละ นักท่องเที่ยวก็หลาย กล้องบ่าวอ้อมก็อยากสั่นๆ เด้อ เพราะว่าไมค์นี่บ่าวอ้อมบ่ค่อยอันนั้นปานใด บ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ย แน่นี่ เพิ่นเฮ็ดสถานที่ให้ยืนนั่งเล่น หรือว่าสถานที่ถ่ายรูปนี่แหละ สวยสดงดงามพี่น้องเอ๋ย แต่ว่าบ่าวอ้อมไปตอนเที่ยงก็อากาศก็สิร้อนอยู่ โอ้ อยากเบิ่งหยัง บ่าวอ้อมถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง อ้อมก็สิพากย์บ่ค่อยเก่งดอก บ่าวอ้อมก็ได้ จักสิพากย์ไปใด บ่าวอ้อม อันนี้ก็จักห้างหยัง บ่าวอ้อมอ่านบ่ออกเด้อพี่น้อง ถ้าไผอ่านออกก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้บ่าวอ้อมแหน่ อ้อมอ่านบ่ออกอีหลี เพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษนี่นะ ปื๊ด งาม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  เอ้า ดูภาพมุมสูงเลยครับ ฝั่งนี้กะ คนกะสิมาถ่ายหลายอยู่ครับนะ อ้อมหันขึ้นให้เบิ่ง ชมบรรยากาศไปนำกัน คักๆ โลด ไป ย่างไปอีก อ้อมสิพามาถ่ายถนนให้เบิ่ง เบิ่งแหน่พี่น้อง รถไฟฟ้าแล่นอยู่ข้างบน <laughs> รถแล่นอยู่ข้างล่างพี่น้อง เบิ่งแหน่โห สะออนบ้านเมืองเพิ่นเนาะ พุ้นน่ะ งามงาม มองอีกมุมหนึ่งกะเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ สวยงาม เบิ่งแหน่ คล้ายๆ สกายวอล์กหยังนั่นแหละพี่น้องเอ๋ย โอเค มาอีกแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งแหน่ มาอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย ไปชมบรรยากาศนี่แหละ เว้าบ่ค่อยเก่ง มาเด้อ มาเด้อ มาเที่ยวนำกันเด้อ พุ้นน่ะ เด้อพี่น้อง นักท่องเที่ยวเด้นะ พิลึกพิโลพุ้นน่ะ มีแต่นักท่องเที่ยว ปื๊ด พุ้นน่ะ อันนี้มันคือทางโค้งรถไฟฟ้าเด้ เวลารถไฟฟ้ามามันฮ้อง โต ตึกสองฝั่งเฮ็ดรถไฟฟ้าเคิ่งกลางพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเบิ่งเอาว่าเพิ่นเก่งส่ำใด ภาพมุมนี้อยากให้ป้อม อยากให้พี่ให้น้องไปเห็นกับหูกับตาเด้ งามงามงาม เบิ่งถนนเด้อบาดนี้ ไป